ก็คือคุณพรรวินท์ บรรเทาสุขอ่ะนะคะตำแหน่งปัจจุบันของท่านก็คือตำแหน่ง supply นะคะ ขออนุญาตนะคะ คนที่เข้ามาใหม่เนาะคุณแรกเลยนะคะ ก็คือคุณพรรวินท์ บรรเทาสุขนะคะ ปัจจุบันท่านรับตำแหน่ง supply ในใน Top Up ชีวิตนะคะ คุณพรรวินท์ บรรเทาสุขนะคะ มีชื่อเล่นว่าคุณต๋อยนะคะ เป็นคนพื้นเพอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสมุทรสงครามนะคะจบปริญญาตรีถึงสองใบด้วยกันเป็นคนธรรมะธัมโมนะคะ มีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แล้วก็ทำธุรกิจเครือข่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ท่านเปิดใจ Diamond เออไม่ใช่เปิดใจ Diamond คนนี้วันนี้นะคะอ่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขอเชิญ คุณพรรวินท์ บรรเทาสุขรับไมค์ทองคำฝั่งเพชรจาก เอ็ม ซี เลยค่ะ ขอเชิญค่ะ
คุณนะคะ เอ็ม ซี ครูเจ๊พูดถึงเรื่องเสียงที่สดใสน่ารักจริงๆเลยแต่ชอบฟังครูเจ๊มากเลย โอ๊ยตื่นเต้นจังเลย ไม่ถนัดในการพูดเลยแต่เรื่องงานนี่ต่อยสู้ขัดใจเลยค่ะ ก็เออกันก็สวัสดีกัลยาณมิตรทุกทุกทุกท่านนะผู้นำว่าที่มหาเศรษฐี คนใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ คือเออต่อยนะคะชื่อพรวินบรรเทาสุข มี nickname ว่าต่อยต่อยเกิดที่บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เออต่อยจบปริญญาสองใบค่ะอย่างอย่างที่ครูเจพูดไปนะคะ อืมหลังพายุ หลังพายุฝนเราจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามเราจะเห็นความสำเร็จแน่นอนค่ะ ต่อยเจอธุรกิจนี้ได้ยังไงคือก็มาจากการแนะนำของน้องน้องชายท่านสาธรเอ้ยท่านสอทอรัชกรบรรเทาสุข ตอนที่เขามาแนะนำต่อย ต่อยก็ไม่เชื่อค่ะว่าเฮ้ย เธอโดนหลอกหรือเปล่า คือมีความรู้สึกว่าธุรกิจอะไรที่มันง่ายที่ว่าไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องอะไรเพราะว่าต่อยเคยทำเครือข่ายมาอยู่อยู่บริษัทหนึ่งคือตรงนั้นถามว่า ดีไหมดีค่ะดีคือทำให้ต่อยหายป่วยจากตรงนั้นแต่ว่านะเออต่อยก็สำเร็จ เออระยะหนึ่งคือ ระยะหนึ่งแต่ตอนนี้คือเกี่ยวกับเรื่องโควิดการการซื้อขายอะไรมันจะลดลงแต่นี่มาเจอตัวนี้ก็กลัวน้องอ่ะชายจะโดนหลอกเขาก็มาแนะนำรู้สึกวันนั้นต่อยจำได้เป็นวันวันที่สิบมีนา เขาก็บอกว่าโทรมาบอกว่าเขาเจอธุรกิจเออ เออบริษัทหนึ่งที่ที่ไม่ต้องขายสินค้าแล้วรู้สึกว่าเออได้ได้เงินได้เงินไวเราคิดว่าน้องเราได้โดนหลอกแน่ๆเลยต่อยก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องต้องคุยกันแล้วอะไรเงี้ยก็เลยถามว่า เขาเขาจะถามต่อยว่าวันที่วันที่สิบเอ็ดจะว่างไหมต่อยก็เลยว่างเพราะทำงานจริงต่อยก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่หรอกค่ะแต่นี่ความที่ว่า เรากลัวน้องเราโดนหลอก เราก็เลยบอกว่า แล้วพอเขาเขาพาเขาพาคุณเออคุณศรีเออบังเอิญต่อยเนี่ยอยู่ใต้สายงานของคุณศรีพัชชาพยาบาลคนสวยนะคะแล้วก็เออท่านโค้ชคนเก่งนี่อาจารย์ อาจารย์ชิน พอพอเข้ามาที่บ้านประมาณสิบโมงกว่า คือพอต่อยเห็นอาจารย์เขาแล้วล่ะคือตกใจเฮ้ยเราเคยทำทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทหนึ่งเหมือนกันคือความมั่นใจของต่อยเนี่ยมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะแต่ก็อยากจะดูวิสัยทัศน์ของของของท่านว่าเออบริษัทนี้เป็นยังไงที่มาที่มามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็มีความรู้สึกว่าเออเริ่ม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 เปิดใจแล้วครึ่งหนึ่ง ทีนี้พอพอได้ได้ฟังแผนการตลาดไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาเจอคลิปของ เออทนายท่านอัจฉริยะค่ะ ต่อยก็แบบว่า ตอนนี้ตรงนั้นน่ะดีใจมากเลยเปิดใจเลยแล้วคุณศรีก็ถามว่าเอ้ามีปัญหานี้พี่โกบอกว่าโอ้ถ้ายิ่งมีปัญหาแบบนี้แล้วชี้แจงแล้วแบบคือมันจบเกมหมดแล้วว่าคืออันนี้เราสำเร็จแน่นอนเลยเพราะว่าคือตอบคือเราสามารถที่ว่าเอ่อตอบตอบข้อข้องใจของหลายๆคนที่เราไปแนะนำได้ค่ะ แล้วต่อยก็มองมองธุรกิจตรงตัวนี้ว่าเฮ้ยมันมันมันทำไมถึงง่ายดายมันถึงเป็นอะไรที่ที่ที่ว่าเฮ้ย ที่มันตอบโจทย์ที่ว่าต่อยเคยคิดอยู่ใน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 ส่วนลึกของของต่อยเองว่าคือต่อยอยากจะตอบแทนน้องชายต่อยที่เขาเคยเสียสละคือเมื่อก่อนเนี้ย เออเมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีที่แล้วว่าต่อยก็ทำธุรกิจที่ที่ลาวร้านอาหาร แต่นี่คือด้วยต่อยที่มีลูกวัยรุ่นต่อยก็ไม่ไปดูแลไม่ไม่ไม่ไปคือทิ้งลูกไม่ได้แต่น้องชายอ่ะเขาเสียสละเขาเสียสละที่ทิ้งครอบครัวของเขาอ่ะ ไปเป็นผู้จัดการที่ต่อยที่ที่ที่ลาวอ่ะคือความดีของเขาตรงเนี้ยมันติดคาใจต่อยมาตลอดเวลา เวลาที่เขาเดือดร้อน ต่อยก็ไม่สามารถที่จะ support ช่วยเหลือเขาได้ แล้วพอต่อยได้รู้จักธุรกิจตรงนี้ ต่อยตัดสินใจวันนั้นเลยคุณศรีบอกว่า เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เลยแต่ตอนในใจต่อยอะพอดูที่ท่านอาจารย์ชิน เออบรรยาย แผนทุกอย่างแล้วอะต่อยตัดสินใจแล้วว่าโอเค เอ็กซ์ แอล แน่นอน แต่ทีนี้เนี่ยต่อยก็จะถือเลิกเลิกยามงามดีใช่ไหมคะคือคือต่อยมีลูกชายสองคน คือเขาเสียชีวิตเออไปแล้วแต่เขาเกิดวันที่สิบสองมีนามันเป็นจังหวะชั่วชั่ว เรียกว่าเป็นจังหวะที่ว่าดีอ่ะคือท่านอาจารย์เนี่ย มาอธิบายให้ต่อยอ่ะวันที่สิบเอ็ด ต่อยก็เลยเออเลยถือเลิกยามที่ว่าพอดีลูกชายคนที่ตายเนี่ยเขาเกิดวันที่สิบสองมีนาใช่ไหมคะต่อยก็เลยถือเลิกอันนี้ค่ะเป็นเป็นวันดีเดย์เป็นวันเริ่มต้นต่อยคิดว่าที่ต่อยสมัครเนี่ยต่อยคิดว่าลูกชายคนคนคนที่ตายเนี่ยเขาทำธุรกิจตรงนี้เพราะเขาเก่งมากเขาเก่งเรื่องไอทีเก่งเก่งเรื่องการการเอ่อการ modify คนประมาณนั้นน่ะต่อยคิดว่าเป็นตัวแทนอาจจะเป็นความเชื่อของต่อยเองนะคะเพราะว่าคือมันเป็นอะไรที่ พอต่อยรู้แบบนี้แล้วต่อยก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันเจอบริษัทนี้ช้าไป แต่ก็ไม่เป็นไรต่อยถือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นบุญที่ว่ามันถึงเวลาของเราแล้วต่อยก็ขอบคุณมากๆเลย ตื่นเต้นจังเลย <laughs> คือ คือต่อย ต่อยรู้ละเออน้องเขาบอกว่า ต่อยก็ดูว่าน้องอ่ะเขาเขาสมัครแล้วเขาได้เงินเขาก็ส่งมาให้ดู เรารู้แหละ ต่อยก็เลยเออทำไงดีต่อยก็เลยคิดถึงคนคนข้างข้างข้างตัวก่อนว่าเออเอาลูกชายมาที่เหลือแล้วก็แฟนเอามาต่อแล้วดูซิเงินเราจะขึ้นเท่าไหร่ พอ พอคุณสิทธิ์เนี่ยเขาก็ก๊อปปี้ในโบนัสมาให้ให้ต่อย คือมันตื่นเต้นมันดีใจหัวใจพองโตเฮ้ยฉันเจอขุมทรัพย์ขนาดใหญ่ละที่เราที่ที่มันตอบโจทย์ที่ที่มันเป็นเครือข่ายรูปแบบหนึ่งที่มันตอบโจทย์ทางรายได้อย่างมหาศาลเลย มันมีมันเป็นแบบแผนการตลาดของแพลตฟอร์มของ ITS ที่ที่จะทำให้ ให้ให้ต่อยแบบเออ ที่ทำเงินได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือในส่วนที่ที่ต่อยติดค้างใจกับน้องชายอยู่ ต่อยก็เลยโอเคว่า ฉันสมัครแล้วแล้วฉันจะทำข้างหนึ่งเนี่ยให้น้องทำแค่ข้างเดียว เพื่อตอบแทนในสิ่งที่เขาให้สิ่งดีๆกับต่อยมาเมื่อก่อนยี่สิบกว่าปีตรงนั้น ในความฝันของต่อยตรงเนี้ยที่ที่ต่อยเข้ามาตรงเนี้ยคือต่อยฝันว่าต่อยอยากทำสถานที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมอยากมีเงินซื้อที่ดินสักก้อนหนึ่งแต่ตอนเนี้ยความฝันของ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนที่ต่อยสามารถซื้อที่ดินตรงนี้ได้แล้วทีนี้คือเป้าหมายของต่อยจริงๆอ่ะต่อยก็อยากจะ เออ ทำธุรกิจตรงนี้ให้ให้ตระกูลของต่อยที่ว่าเป็น crown เอ่อเป็น crown diamond ใครก็ได้ค่ะจะเป็นน้องชายหรือว่าน้องสะใภ้หรือลูกชายหรือหลานชายหรือตัวต่อยเองถ้าต่อยมีชีวิตอยู่ต่อยจะทำเอ่อเรียกเป็น crown diamond ติดฝาผนังที่เอ่อ ที่คฤหาสน์ห้าร้อยให้ได้ห้าร้อยอันให้ได้แล้ววันที่สามเนี่ยต่อยตื่นเต้นมากเลยต่อยก็อยากจะไปดูคฤหาสน์ตรงนี้ว่ามันสวยงามแค่ไหนก็จะไปดูว่าโอเคว่าถ้าฉันแบบเออสำเร็จเนี่ยตำแหน่ง crown star เนี่ยฉันอยู่ตรงนี้แน่ๆนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อยก็จะ ยึดมั่นในธรรมเอ่อในธรรมเอ่อธุรกิจ เอ่อในองค์กรนี้อย่างซื่อสัตย์และจริงใจ ที่ใช้ต่อยจะใช้หลักของคุณธรรม คุณธรรมที่ที่ทำตัวนี้อย่างอย่างอย่างจริงใจ อย่างอย่างต่อยไปแนะนำใครเนี่ยต่อยก็ถือว่าในค่าแนะนำเนี่ยต่อยถือว่าเป็นเป็นค่าความดีของต่อยที่ได้เออไปช่วยเขาลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ต่อยก็จะขั้นแรกต่อยก็จะแนะนำคนที่ที่ต่อยรักคนที่เออนิสัยเหมือนต่อยที่มาทางสายธรรม ในในทางธรรมะเนี่ยให้เป็นแล้วต่อยก็คุยกับคุณติว่าใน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 แบบฟอร์มของต่อยเนี่ยสิบสิบสิบห้าคนเนี่ยต้อง เอ็กซ์ แอล ทุกคนแต่พยายามทำให้ได้ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณโค้ชทุกทุกท่านนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ความขอบคุณความดีที่ทำให้ต่อยเจอธุรกิจอันอันยิ่งใหญ่อันคือเหมือนขุมทรัพย์อะค่ะ เออทำให้ต่อยแบบมีความสุขจริงๆทุกวันเนี้ยไปพูดคุยไปแนะนำใครเนี่ยมันแนะนำด้วยอย่างสบายใจเพราะว่าเราเอาสิ่งดีๆไปให้เขา เออเอารายได้ดีๆที่วันข้างหน้าถ้าเขาลงมือทำเนี่ยมันได้แน่นอน ต่อยก็ ไม่รู้ยังจะพูดยังไงก็ขอบคุณท่านประธานด้วยค่ะท่านดรสารวัตรไพศาลสารวัตรแล้วก็ คุณศรีพัชชา เอ่อเอ่อโค้ช โค้ชอาจารย์ชิน แล้วก็ตัวเองที่ ที่ได้เจอตรงนี้ขอบคุณความดีของตัวเองที่ทำให้เจอธุรกิจที่ที่มันมหัศจรรย์ตรงนี้ ต่อยก็ขอขอบคุณทุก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 ท่านที่ที่ต่อยจะคือต่อยเข้ามาในใน เอ่อที่ที่มีมีการการบรรยายหรือการอะไรอ่ะต่อยก็ได้ข้อคิดจากอาจารย์ทุกๆคนก็ขอบคุณตรงนี้ด้วยนะในฐานะต่อยน้องใหม่ต่อยก็ขอให้กัลยาณมิตรทุกคนติต่อยได้ทุกเรื่องนะคะต่อยถือว่าอันนั้นมันเป็นคำที่ที่ดี ดีเพราะต่อยเป็นน้องใหม่ต่อยก็ยังยังไม่เก่งพอก็ยินดีนะคะที่ว่าเออทักมาหาต่อยหรือบอกติชมยังไงก็ได้ต่อยยินดี ทุกๆคำคำที่จะจะขอบคุณหรือว่าเออจะจะเออตื่นเต้นไม่ออกยังไงก็ต่อยก็ขอเออขอจะทำตรงนี้อย่างซื่อสัตย์และจริงใจและจะทำอย่างสุดหัวใจเพราะว่าตรงนี้มันเป็น มันเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆสำหรับต่อยก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็อืม ขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีนะคะก็ขอคืนไมค์ทองคำฝังเพชรให้กับคุณเจ๊ที่น่ารักของต่อยอะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ